สวัสดีค่ะ ธรรมชาติรอบตัว byคุณใหม่ค่ะ วันนี้เรามาส่งเพื่อนเรากลับสวรรค์กันค่ะ หลังจากส่งเพื่อนเราเสร็จแล้ว เราก็มีนัดกันที่ร้านกาแฟสวนป่าจุลพรรค์ ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศเอามาฝากกันนะคะ บรรยากาศของทางร้าน ซึ่งว่าเย็นค่ะ เย็นสบาย แล้วก็อากาศน่านั่งมากเลยค่ะ อาหารอร่อย เครื่องดื่มอร่อยค่ะ บรรยากาศดี เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะ ตามเข้าไปดูกันค่ะ คลิปนี้เราก็จะไม่ได้ตัดต่ออะไรมากนะคะ เราก็จะให้ชมติดบรรยากาศ เรากับเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันค่ะ ก็อาจจะถ้ามีคำไม่สุภาพคำไม่อะไรเนี่ยค่ะ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้เราก็อยากจะเก็บภาพที่มันเป็นบรรยากาศของพวกเราไว้อะค่ะ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยค่ะ ธรรมชาติแบบเพื่อนๆกันเลยอะค่ะ แบบไม่ต้องแต่งแต้มไม่ต้องอะไรเลยค่ะ ก็จะมีเสียงดังโวยวายอะไรกันไปมั่งนะคะ เพราะว่าธรรมชาติของพวกเราเป็นอย่างนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ จากช่องธรรมชาติรอบตัวค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เข้าห้องน้ำก่อนครับ
เฮ้ยเอาชั้นบนเลยเหมาชั้นบนเลย เหมาชั้นบนเลย ไม่ต้องหรอกนั่งกระจายกระจายกันก็ได้ตัวเองไม่ต้องขยับหรอก โควิด นั่งห่างๆตะโกนคุยกันได้ไม่เป็นไรพวกนี้เสียงดัง
เฮ้ยสั่งกาแฟก่อนดิกาแฟอะไรกินกาแฟอะไร
นี่เมนูอยู่ข้างล่างนี่
ให้เมนูแล้วพี่ ขึ้นสั่งได้เลยครับ
เดี๋ยวเราไปลง YouTube กัน แก๊งเรา
เสียงเราอีก
วิดีโอหรืออะไร
วิดีโอ
ร้อนยามเย็น ตกลงรออีกใช่ไหมเนี่ย
ก็ไม่ต้องรอจะกินอะไรมึงก็สั่งเลย
เข้าห้องน้ำห้องน้ำ
นี่ด้วยเนี่ยอาหารนั่นน่ะเอาหลายอย่างเอาอะไร เอาอะไรไข่เจียวหมูสับ ยกมาสิยกมาสิยกได้ไหมเนี่ย เอาน้ำใครน้ำอะไรบ้าง ไหนอ่ะ
มีคุยบอกมากินกาแฟมึงอย่าไปรสอย่างนี้ไม่ได้หวาน แล้วมันจะไม่อร่อย เฮ้ยมันไม่อร่อย มันมีสูตรปั่นพี่ ไป กินใช่ไหม
กินกินเดี๋ยวขึ้นไป ก็ไม่รู้ก็ขึ้นไปกันตรงนู้นแล้วอะ เฮ้ย ข้างล่างน่าจะไม่พอ
ร้อนอยู่เลยน่ะ เอาลูกมา มาร้อนลูกมานี่มาลูก สองสอง
ไป อย่าบัวไร้สาระ
คุณ อ่ะ พอ พอก่อน
เดินมา มืดตึ๊บมาเลย
ขอสาร อีกรอบนึงดิ
ฮะ
อีกรอบนึงดิมิ่งสกุลไร้สาระน่ะ
เออ มีสกุล
รอบนึง ยาง
เห็นบอกมันเราก็ว่ามันดำดำ
มันไม่ต้องบอกว่า
ไม่มันย้อนแสง มาดูมุมใหม่
ใหม่ลองอันนี้ก็ ของใหม่ดังก็ละ
เราปรับแสงได้ เราถ่ายไปเราก็ไม่ค่อยสนใจหรอกดำไม่ดำเดี๋ยวเราไปปรับแสงเอา
เขาไม่ปรับมึงหรอกเออไม่เขาไม่ปรับแต่เขาพูดแบบผู้ดี เขาพูดแบบผู้ดี
กาแฟมาแล้วเอากาแฟ
แม่น้ำอ้อนอ่ะ ใครจะเป็นผู้โชคดีได้ก่อน
เขาก็ไม่ได้ห่วงมันหรอก
เดี๋ยวจะมืดด้วย
บอกให้แม่มึงใส่
ก็เดี๋ยวแจนไอ้นั่นมาใครมาอีกอะก็พอดีได้เออเผลอๆ
ใครจะมาอีกอะเขามาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไอ้แจนมันบอกมา
หันรถกลับวะ เขามาแล้วเขาหันรถกลับกันตลอดนะ ก็แจนก็หันรถกลับ
ไอ้โอม
ชุก็หันรถกลับ
เอาเหรอ อ๋อแสดงเขาแค่มาส่งเฉยๆใช่ไหมนำทางมาส่งเฉย
ยังไงวะเฮียโทรไปหาใหม่ใหม่เลยอยู่ข้างหลังเนี่ย
ๆไม่สวยห้ามออกอากาศนะคะ
สวยค่ะ
เปลี่ยนเหมือนคนหนีนี่เลยว่าใหม่
สวยกว่าเขาอยู่แล้วค่ะ
เปลี่ยนจริง
เออยังไม่ได้เมมเบอร์มันไว้เลยมึงเมมเบอร์มันไว้แล้วเบอร์ใหม่เบอร์มัน
นี้
เออแต่กูก็
มึงทำอย่าง
เบอร์เก่ามึงก็รับอ่ะ แล้วมึงบอกเปลี่ยนเบอร์ไงวะ
ไม่เปลี่ยน กูก็ไม่เปลี่ยนหรอกก็ใช้เบอร์เดิมนี่แหละ ปทุมหานั่งมุมเหมาะๆเลย เดี๋ยวฉันจะเอาเธอลง YouTube
คือไม่สวยเลยอะ
สวยค่ะ
มานั่งมานั่ง
สองคืน
เอาแล้วชนกล่ะ
ชนกก็เหมือนกันปะ เพราะว่าไปที่ไหนก็เจอมัน
แล้วไปไหน
เออมันไปไหนอะ
มันตัวตั้งตัวตีเลยแล้วมันไม่เห็นมา
ไม่ใช่ก็คิดว่ามันมาก็เลยไม่ชวนแล้ว
ชวนมันก็บอก เอ้า บ้าชวนหมดแหละไอ้ชนกอะมันยังบอกเลยว่าทางอยู่ตรงนี้ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอาไง
เออมันไม่มีรถชนกอ่ะ
อ้าวแล้วมันไปกับใครอะ
ไม่รู้แต่
อ๋อ มันไปกับเพื่อนอีกคนนึงแน่เลย บ้านเดียวกัน
มันบอกมันไม่มีรถ
เอาแล้วก็ไม่บอก
นั่งใกล้
แล้วก็ไม่บอก
ปิดแมส
โอ้ยน่ารักจริงๆ ใส่แมสเมื่อกี้นี่ยังถอดแมสอยู่เลย
ไม่ได้แล้ว
วสันต์
จะเข้ากล้อง
เอาเข้ากลุ่มแล้ว
ไม่ใช่
โชว์หน้าก็ได้ในด่วนรุชิดานี่เขาคนสวยเขา
ถ่ายรูปหน่อยสิถ่ายรูปหน่อยสินะเดี๋ยวเบนมือนั่งผิดที่
นั่งใกล้
ไม่ได้
พอ
สอทอสอ มาดิมานั่งดิ ไม่เอาหน้าด
มานั่งแล้วจะทำให้เราหม่นหมองมาด้วย
นั่นแหละเขาก็อย่างนั้นแหละเนาะเขาก็จะแซวกันอย่างนั้นแหละนะมาเบน
ปรับแสงพี่ปรับแสง
ำไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าเครียดนะ
พี่ไม่เอาเลย
อย่าเครียดนะ
มึง
พี่คิดอะไรก็พูดปึ๊บ
มันเป็นความผิดที่มึงมันดำเอง
เหรอ
เออ
เราอะก็คนมันดำมันจะให้ขาวยังไงล่ะ
เออถูกแต่พูดถูก
มิงสกุลทำอะไรเนี่ยทำคอนเทนต์ไง
จ้ะ เดี๋ยวเธอจะไปอยู่ในหนังฉัน
ธรรมชาติรอบตัวตอนเนี้ยที่อยู่นี่คือธรรมชาติรอบตัว
ไม่ใช่มลพิษใช่ปะ
ไม่เคยเข้ามา
ขอบคุณเพื่อนเสี่ยวเจ้าภาพส้มโอ อุตส่าห์กลับไปบ้านเพื่อจะเอามาแจกเพื่อนทุกคน นัดกันที่ร้านกาแฟ ใครกลับก่อนอดนะคะ อานิสงส์ก็เลยตกกับคนที่อยู่ จากที่จะได้คนละ2ลูก ก็เลยได้กันคนละ4ลูก